สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ผมดำเนินการโดยบริษัทเอเวนเบเตอร์จำกัด จำหน่ายสินค้าระบบเสียงระบบภาพ กล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำ ระบบของยี่ห้อ Yamaha เหมือนเดิมต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เป็นมินิ พี เอ System คลิปนี้ก็จะมาเพิ่มอุปกรณ์ เพื่อให้ระบบ ชัดเจนขึ้น ก็เดี๋ยวตามไปดูกันแต่ก่อนอื่นขอแนะนำเพิ่มเติมก่อนกันแล้วกัน ช่องของเราก็จะมีตัวนี้ครับ มีเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ audioabout ดอท คอม ก็ทางผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมสินค้าผ่านตรงนี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปได้เลยฮะ ไปดูสินค้าไปส่องดูสินค้าว่า หน้าตาเว็บไซต์เราเป็นยังไง แต่ก็ขอออกตัวนิดนึงนะครับว่าเว็บไซต์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าใช้แพลตฟอร์มฟรีของ Google Google Site แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดเพิ่มเพื่อน เพื่อจะส่งข้อมูลข้อความมาทางเราสอบถามเพิ่มเติมตรงนี้ ช่องของเราก็จะมีได้รับการยืนยันรับรองจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับ ดี บี ดี ครับผม เออ แล้วก็ เอ่อ ก็ ก่อนที่จะไปดูไปดู คลิป ข้อมูลในคลิปข้อความในคลิปนะฮะก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม ก็ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ อาจจะไม่หวือหวานะแต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกทุกทุกติดตามนะตอนนี้ได้อยู่สองร้อยสามสิบเก้าผู้ติดตามแล้วแล้วก็มีการชมก็จะมีอยู่ เอ่อ มีพอสมควรนะ ก็ ลืมลืมข้อมูลตัวนั้นไปแล้วแต่ก็ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกติดตามก็แล้วกันครับผม ทีนี้มาดูเพิ่มเติมจาก คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็จะมีแค่ตัวลำโพงนี้ สี่ตู้เราก็จะมี ตัวแอมหนึ่งเครื่อง ซึ่งก็เป็น ระบบ ที่ แบบว่าพอใช้ได้นะพอใช้ได้เพียงแต่ว่า ทางที่ดีมันควรจะมีซับ เพราะว่าตัวซับนี่จะช่วยให้ เสียงนี่มีน้ำมีนวล มีน้ำมีนวลขึ้น ก็ตรงนี้ก็ตัดครอสเข้าไปเป็น รับผิดชอบเรื่องกลางแหลมไป กลางแหลมสี่ตู้ หรือจะสองตู้ก็ได้ฮะสองตู้นี้ แอมแอมตู้หนึ่งก็ขับกลางแหลมไป ตัวนี้ตัดกลางแหลมแล้วก็อีกแอมอีกตัวหนึ่งก็มา ขับ sub ก็ตัดตัด cross ตัด cross เพราะว่าตัวตัวแอมป์ตัวนี้เขามี ดี เอส พี อยู่ในตัว ดี เอส พี นี่ก็จะช่วยปรับแต่งตั้งค่า แล้วก็ตัดพวก High Pass Filter Low Pass Filter อะไรพวกนี้แหละ ก็ถ้าเป็น sub ก็เป็น Low Pass Filter เพื่อจะเอา เอ่อ ความถี่ของ sub โดยตรงเลย ว่าเราจะช่วงไหนถึงช่วงไหน ความถี่โดยตรงเลย เพราะก็จะมีที่ปรับให้อยู่สำหรับแอมป์ตัวนี้ นี่ก็เช่นกัน ก็ตัวนี้ก็ High Pass Filter ไปเลยก็ เอาความถี่ที่ รับผิดชอบเรื่องของ เอ่อความถี่ ไม่ใช่ความถี่ low อาจจะเป็นความถี่กลาง low อาจจะเป็น เป็นเป็น mid low ก็ได้ mid low อ่าขึ้นไป เพื่อเอ่อแล้วก็ ไปหา ตัว ตัว ความถี่สูงกลางแล้วก็สูงก็แล้วกันตัวนี้กลางแล้วก็สูง รับผิดชอบไปนี่รับผิดชอบ low ไป อันนี้ขับตัวนี้ ขับตู้นี้แอมสอง channel ก็ขับสองตู้ไป ตัวนี้ก็แอม สอง channel แต่ว่าเราแบ่งขับเป็นสี่ตู้ แล้วก็ mixer mixer ก็จะมีเป็นมิกเซอร์ก็เรา เราสามารถเลือกได้เช่นว่าเรามีระบบใหญ่ขึ้น เราก็ไปเลือกตัวมิกเซอร์ที่มี ตัว subgroup subgroup มันจะได้สะดวกในการใช้งาน เพราะว่ามิกเซอร์ ตัวเล็กก็จะมีแค่ แอล อาร์ แอล อาร์ ตัวนี้ก็เราก็มา เอามาเข้า เอามาเข้าแค่แอมชุดเดียวตัวเดียวเครื่องเดียวนะ แล้วก็ออกไปซ้ายขวาแค่นั้น เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเพิ่ม sub เข้าไปนี่ก็ควรจะมีตัวนี้ subgroup subgroup ก็เอามาใช้ ก็ดึง subgroup จากตัวนี้มาเข้าแอมตัวนี้ เข้าแอมอีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ไปขับซับวูฟเฟอร์ เวลาปรับแต่งตั้งค่าอะไรต่างๆนานาก็ปรับตัวนี้ปรับ เลเวลความความดัง volume ความดัง ปรับขนาดสัญญาณก็ปรับตัวนี้เอา ตัวนี้ก็ปรับเป็น ตัวนี้ไปกลางแหลมไป two way ลำโพง two way ส่วนสาย สายจากมิกเซอร์มาแอม ก็ นี่ครับเป็นสายสัญญาณชนิดสองคอหนึ่ง shield ขนาด ศูนย์จุดสองสอง square มิล โทษทีครับ ศูนย์จุดสองสอง square มิล ก็เป็นสายสัญญาณ ก็จะมีสาย ground หนึ่ง ground ก็คือ shield แหละ แล้วก็สองคอก็เป็นสัญญาณบวกสัญญาณลบแล้วก็ ground ไป แล้วก็ ตรงนี้ สายสัญญาณ ก็สายสัญญาณก็มีเหมือนเดิมนะมีของยี่ห้อ ยี่ห้อ Belden ยี่ห้อ เอ่อ Canare หรือจะใช้สายไมค์เลยก็ได้ครับสายไมค์ ก็ปกติ ที่เคยใช้อยู่ก็ใช้สายไมค์ไปเลย สายไมค์ที่เขามีขายเป็น เอ่อเป็น อันเนี้ย สำเร็จรูป ก็มาเสียบกับตรงนี้เพราะตรงนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ก็ ก็จะต้อง เอ่อเข้าหัว เข้าหัวไหมก็สายไม้แหละไปซื้อสายไม้มาเลยก็ได้ครับ สายไม้สำเร็จรูป เข้าตัวนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ สองข้างเลยเข้าตัวนี้ หรือจะใช้สายที่ผมแจ้งไปก็คือ Belden Canare ก็ต้องไปซื้อตัว ตัวสายสองชนิดนี้มา เพื่อมาเข้าหัวเอง นะก็ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะก็เป็นสายสัญญาณเหมือนกัน มามาเข้าแอมป์ตัวที่สอง เพื่อจะจ่ายให้กับซับวูเฟอร์ สายลำโพงก็ยังเหมือนเดิมครับก็สองคูณ สองจุดห้า square mil ก็ ยี่ห้ออะไรก็ ที่เราแจ้งไปเมื่อคลิปที่แล้ว หลักๆก็คือ ที่เคยใช้ก็จะเป็น สาย Belden สาย Canare ถ้าถูกๆหน่อยก็เป็นสาย วี ซี ที วี ซี ที ก็พอใช้ได้อยู่ ก็เอาเป็นแบรนด์เนมหน่อยก็แล้วกัน อ่ะต่อไป ก็มาดูราคาที่ราคา ระบบ passive ตัวนี้มันเท่าไหร่ ตู้ ซี บี อาร์ สิบห้า ก็ สี่ ตู้ ก็รวมกับ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ตัวตู้ sub สองตู้ก็รวมเป็น แปดหมื่น แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท มิกเซอร์เครื่องหนึ่ง ก็ สองหมื่นแปดพันหกร้อย แอม พี เอ็กซ์ สิบ สามหมื่นเก้าพัน ก็สอง สองเครื่องก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน ตัว Speakon อันนี้เป็นของที่ผมลงราคาไว้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ Neutrik ง่ายๆเหมือนกันนี่ที่ Neutrik ก็เป็น แบรนด์เนมที่เชื่อถือได้ ตัว ตัว Speakon และก็ตัว phone มันก็มีที่ รองรองลงมานะ ก็จะมีของ ที่เขาใช้ใช้กันอยู่ที่ถูกหน่อย Speakon ในตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Lead นี่ phone ก็เหมือนกันยี่ห้อ Lead ที่พอใช้ได้ ราคาไม่แพง ก็เหลือสักครึ่งหนึ่งแหละเหลือสักครึ่งหนึ่ง อันนี้สองร้อยก็ ก็ประมาณร้อยหนึ่งนี่ก็ประมาณไม่ถึงร้อยอ่ะ ก็ราคาตามนี้ถ้าเป็นของยี่ห้อ Neutrik โทษทีสายสัญญาณที่ผมลงราคาไว้ก็คือสายสัญญาณของ Belden ครับ Belden เลย ก็ราคานี้ รวมราคา ถ้าเป็นระบบ Passive ก็คือ ตัวลำโพงกลางแหลม สี่ ตู้ sub สอง ตู้ มิกเซอร์ หนึ่ง เครื่อง แอมป์สองเครื่อง เอ่อแล้วก็ accessory ต่างๆทั้งหลายก็คือพวก แจ็คปลั๊กสายลำโพงสายสัญญาณ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ก็ เป็นแบรนด์เนมนะของ Yamaha ก็จะแพงหน่อย สองแสนแปดหมื่น โอเคแล้วก็จะพาไปดูอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เอาแบบ ตัด ตัดแอม ตัดแอมออก แล้วก็เหลือแต่ ตู้ที่เป็น ซับวูเฟอร์ที่เป็น Active ก็คือมีแอมอยู่ในตัวเรียบร้อย อ่านี่มาดูเลย ก็เป็น Active Subwoofer ก็เช่นกัน สายสัญญาณก็เหมือนกันสายลำโพงก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าจำนวนก็จะลดลงแอมหายไปครับ แอมตัวนี้หายไปเพราะว่าเราใช้ Subwoofer ตัวนี้มีแอมอยู่ในตัวเรียบร้อยแปดร้อยวัตต์ แปดร้อยวัตต์ ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ตัวนี้แปดร้อยวัตต์ทันกันอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ ห้าร้อย ห้าร้อยพันตัวนี้ก็แปดร้อยวัตต์ก็พอมีน้ำมีนวลอยู่ ถ้าจะให้ดี ก็อาจจะต้องเป็น สี่ตู้ สี่ตู้ตัวนี้ก็คือพอพอได้อยู่เพราะว่าเราก็ เอาตัวนี้เป็นกลางแหลมไปตัวนี้ก็ซับไปทำหน้าที่แยกกันไป มิกก็เหมือนเดิมตัวเดิมครับ ทีนี้ไปดูตัวราคา ระบบ Active Subwoofer ก็ลดลงมาตัด อันนี้ไม่ไม่ใช่ ดี เอส อาร์ นะครับไม่ไม่ใช่ ดี เอส อี นะ ดี เอส อาร์ ผม พิมพ์ผิดไป ดี เอส อี ดี เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งแปด ดับเบิลยู ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้า ตัวนี้มี เอ่อมีแอมให้เรียบร้อยครับเราไม่ต้องยุ่งยาก ก็ปรับแต่งตั้งค่าอะไรจากแอม ได้ แล้วก็มิกเซอร์เหมือนเดิมตัว accessory ต่างๆทั้งหลายก็ยังเหมือนเดิมแต่จำนวนลดลง อย่างเช่น ตัว Speakon ชุดที่แล้วมัน ที่เป็น passive ก็เป็นแปดตู้แปดตัว ก็เหลือสี่ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ส่วนสาย สายลำโพงลดลงครับ ลดลงเพราะว่า เราใช้ สายสัญญาณแทนเพราะว่าตู้ซับวูเฟอร์นี่ใช้สายสัญญาณ ก็ ราคาโดยรวมก็จะลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ลดไป ห้าหมื่น เยอะนะ สองแสนแปด กับ สองแสนสามหมื่น เยอะเลย อ่ะโอเคก็บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่าย สินค้า กลุ่มนี้ ก็มีเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ audioabout ดอท คอม ก็ ลูกค้าหรือผู้ชมสามารถเข้าไปชม ตัวนี้ก็ได้ หรือผ่าน ตัวตอนต้นคลิปก็ได้ก็มีให้เข้าอยู่ โซเชียลมีเดียเราก็มีอยู่ Facebook ไลน์ ไลน์ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับ สื่อสารส่งข้อมูลเข้าหากันถึงกัน แล้วก็ My Shop ก็จะเป็นร้านค้าออนไลน์ ก็มีสินค้าอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เยอะเพราะว่า เออ มันจะยุ่งยากในการ เวลาลูกค้าหรือท่านผู้ชมจะสั่งซื้ออุดหนุน ก็จะต้องผ่านไปทาง ทางไลน์ก่อนแล้วจึงจะมาทางเรา ก็ บางทีอาจจะ ช้าไป ก็เคย เคยมีทางผู้ชมเขาสั่งซื้อสินค้า มา สองปีเลยนะ ปีสองสี่ก็มีปีสองห้าก็มี ก็หลายหมื่นอยู่ ก็ช้าไป การ สั่งซื้อก็เลยหมดอายุไป เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าจะอุดหนุนสินค้า ก็ ต่อมาทางนี้ได้ครับ ไลน์ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วก็แจ้งความประสงค์เข้ามาหาเราได้เลย นอกจากตรงนี้นะก็จะมีเราก็จะมีแต่ตัว ธนาคาร บัญชีของธนาคารไว้คอยบริการทางท่านผู้ชมอยู่สองธนาคาร มีไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ก็สาขาบิ๊กซีสุวรรณวงศ์ส่วน กสิกรไทยก็สาขาโลตัสสุขาภิบาลสาม บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันถนนหทัยราษฎร์มีนบุรีกรุงเทพศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่งอันนี้คือเบอร์โทร ก็ตรงนี้น่าจะสะดวกกว่าครับ ท้ายนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชมชมตัวคลิปวิดีโอแล้วมีประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยขอขอบพระคุณมาณที่นี้ครับผม